สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำทีมสำหรับตี Speed challenge ของอามิอนนะกันนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรตีบ้างเนาะถึงจะผ่านนะครับ นี่ผมตีผ่านไปแล้วเนาะจะเป็นด่านนี้นะครับด่าน10เนาะเอาแค่เล่นผ่านนะครับ ไม่ได้แบบเอาแบบแข่ง speed เหมือนคนอื่นเขาเนาะเราแค่เล่นผ่านเอามากะก็พอแล้วนะครับสำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้เนาะสำหรับตัวที่ผมใช้เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเลยเนาะตัวที่ผมใช้จะเป็นเข้าไปในหน้าตัวละครปึ๊บตัวที่ผมใช้เป็นคุโรมุโจนะครับหนึ่งตัวใครไม่มีทามาโมะ SSR ใช้เป็นเจ้าคุโรมุโจได้นะครับ ผมก็ใช้คุโรมุโจผ่านเหมือนกันเนาะผมใช้เมื่อกี้เลยเนาะคุโรมุโจผ่านแล้วนะครับสำหรับตัวที่ใช้อีกตัวก็จะเป็นเจ้า
邪魔しないでね。
โยริโบนะครับเอามาชุบเวลาเจ้าคุโรมุโจโดนสะท้อนตายนะครับ
早く洗濯物を干さなきゃ。
มันจะมีสะท้อนเนาะในด่านของ Speed challenge นะครับ ปกติไม่มีเนาะถ้าด่านปกติ แต่พอมาเป็นดัน Speed challenge ปุ๊บมันจะมี buff พิเศษมาเนาะเป็น buff สะท้อนนะครับ กับ buff ใบเนาะใบฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาจะมีใส่สะท้อนเนาะทีมที่ผมจะเอาไปจะมีคุโรมุโจ
邪魔しないでね。
มีเยริโบ แล้วก็มีเจ้า
早く洗濯物を干さなきゃ。
อิมุสุบินะครับเนาะอิมุสุบิเนาะ1 2 3ตัวอะไรนะ
早く洗濯物を干さなきゃ。
มีเจ้าฮาคุอีกตัวนึงนะครับ ที่ผมเอาไปเนาะอีกตัวหนึงก็จะเป็นเจ้ากระต่ายจันทรานะครับนี่
私の箱の中にはね、
ดูไม่ใส่เลยครับดูใส่เป็นแบบนี้เลยเนาะที่ผมเอาไปลง
綺麗な宝物がたくさんあるの。
อันนี้ผม
เล่นผ่านนะครับ เล่นผ่านสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยเนาะก็เล่นรอบเดียวผ่านเลยนะครับ ใช้คุโรมุโจเนาะไอ้ด่านสุดท้ายเราฟันทีเดียวตัวกบลูกน้องมันจะตายหมดเลยนะครับ จะเหลือแต่อามิออนนะตัวใหญ่เนาะให้เราตีปกตินะครับ ตีปกติไปเรื่อยๆตีปกติไปเรื่อยๆนะครับพอตีปกติเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันจะยังเลือดไม่หมดหลอดเนาะมันจะชุบเจ้ากบขึ้นมาใหม่นะครับพอมันชุบกบขึ้นมาใหม่แล้วก็กด skill 3ปาดอีกรอบเนาะพอปาดตายปุ๊บเราก็ไปตีอามิออนนะโป๊ะโป๊ะสองทีแล้วก็ชุบขึ้นมาใหม่แล้วก็วนวนไปเรื่อยๆเนาะปาดแล้วก็ไปเคาะอามิออนนะโป๊ะโป๊ะแล้วพออามิออนนะชุบปุ๊บเราก็ไปปาดปุ๊บปาดลูกน้องตายปุ๊บเราก็ไปตีอามิออนนะโป๊ะโป๊ะอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเนาะเพราะว่าเจ้าตัวอามิออนนะค่อนข้างจะถึกนะครับคือด่านนี้เราต้องตีตัวลูกน้องให้ตายหมดก่อนนะครับถึงจะตีเจ้าอามิออนนะได้เนาะมันมีเกาะอมตะอยู่นะครับให้เราเอา skill 3คุโรมุโจเนี่ยปาดเจ้าตัวลูกน้องเนาะกบลูกน้องครับปาดให้ตายให้หมดก่อนเนาะพอตายหมดปุ๊บเราจะสามารถตีเจ้าอามิออนนะได้นะครับเพราะว่าคุโรมุโจจะมี passive ก็คือเมื่อฆ่าศัตรูได้นะครับจะได้ turn อีกหนึ่ง turn ใช่ไหมพอหลังจากปาดกบลูกน้องตายนะครับจะได้ turn ฟรีเนาะคือเราสามารถตีเจ้าอามิออนนะฟรีได้หนึ่งดอกครับแล้วก็ตีเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะตายตามจริงผมอยากจะเปิด replay ให้ดูเนาะแต่ว่าใน Speed challenge รู้สึกเหมือนจะไม่มี replay นะครับเนี่ยผมหา replay ผมไม่เจอเนาะในนี้ก็เป็นดันธรรมดานะครับเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่ทีมที่ผมเอาไปลงเนาะอันนี้ผมใช้พ่อวานนะครับสำหรับดันธรรมดาเนาะผมใช้พ่อวานผ่านนะครับแต่ว่าดันนี้ผมใช้เป็นคุโรมุโจเนาะแต่ก็เล่นผ่านแล้วนะครับสำหรับดันนี้เนาะ15 นาทีเนาะก็นานนิดนึงแต่ผ่านชัวร์ๆนะครับค่อนข้างจะโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู rune นะครับว่าผมใช้ rune อะไรบ้างเนาะในการผ่าน ผมจะใช้ rune ของเอ็นมุสบีเป็นเทคอนนะครับ กระโดดไปรับช่วยลด damage เนาะ เอ็นมุสบีเป็นเทคอน แล้วก็ฮิโยริโบเป็น เจ้าจิโซนะครับ แล้วก็นี่ damage หลักเนาะคุโรมุโจใส่เป็น crit damage เยอะๆเลยนะครับ damage เยอะๆ crit damage เยอะๆ critical 40ก็พอแล้วนะครับ ปั้นแค่นี้พอแล้วเนาะ speed ผมไม่ได้ใส่เลยนะ ก็อีกตัวจะเป็น อะไรนะฮาคุ
人間は
ฮาคุก็ใส่แค่ speed กับเลือดเนาะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม
何を考えているのでしょうか。
stat ไม่มีอะไรเลยมีแต่ เลือดกับ speed นะครับ speed นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะ90 แล้วก็กระต่ายยันทานี่หนักเลยนะครับไม่ได้ใส่เลยเลยใส่แค่นกฟ้าอย่างเดียวนะครับสำหรับกระต่ายยันทาของผมเนาะ
やっと私の箱の中にはね、綺麗な宝物がたくさんあるの。
ก็ใส่แค่นี้ก็สามารถผ่านได้แล้วเนาะชั้น10อามิออนนะนะครับ Speed challenge นะ สามารถผ่านได้ไม่ยากนะครับผมว่าลองไปจัดทีมตามดูนะครับผมว่าผ่านได้เนาะผมยังผ่านได้เลยนะครับ rune ผมก็ไม่ได้แน่นนะเจ้ากระต่ายยันทาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับยังรอดมาได้เลยเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมเฉยๆเนาะไม่ได้ตีให้ดูนะครับเพราะว่า ผมอยากจะเปิด replay ให้ดูเนาะแต่ว่าถ้าตีอีกรอบมันนานไง ตามจริงผมอยากจะเปิด replay ให้ดูแต่ว่ามันไม่มีอะเนาะ แต่ว่ามันผ่านชัวร์ๆนะครับผมรับประกันเนาะทีมนี้นี่ผมผ่านมาแล้วเนาะรอบเดียวผ่านนะครับไม่ยากไม่ยาก ก็ใครยังไม่ผ่านก็ไปลองจัดทีมตามดูนะครับสำหรับวันนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนไปเดี๋ยวผมเปิดยันโชว์ก่อน10ใบ เพราะผมก็จะได้เจ้าตัวดารุมะดำแล้วเนาะจะอยู่ตรงนี้นะครับเปิด200ครั้งเนาะใกล้ละ เดี๋ยวเปิดยันก่อนนะครับลืมเลย <laughs> เปิดฟึบฟึบขอบคุณชึบ ตามจริงผมอยากจะเปิด replay ให้ดูจริงๆนะแต่ว่ามันไม่มีอะนะผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่าผมคิดว่ามันจะ save ให้นะมันไม่มีนะครับ โอ้มันมา SR มา SR มารัวๆเลย ผมเปิดเล่นๆเฉยๆนะไม่ได้หวังจะเอา SSR นะครับ แค่จะเอา
眉から出た
ใบทองไม่ก็ดารุมะดำเนาะ
綺麗だと思う。
4ตัวโอเคอยู่ ผมก็ขาดอีกประมาณ กี่ใบนะ9ใบมั้งผมก็จะได้แล้วนะดารุมะดำผมจะเอาไปอัพแม่งูต่อเนาะแม่งู SP นะครับ เดี๋ยวจะได้เอามารีวิวให้คนดูดูเนาะ นี่ผมขาดอีกแค่10ใบนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ